สถานที่ของจังหวัดระยองที่ลิศอยากจะแนะนำเป็นสถานที่แรกนะคะ นั่นก็คืออนุสาวรีย์สุนทรภู่ค่ะ เพราะสุนทรภู่นะคะ เป็นกวีเอกของไทยที่ถูกยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นกวีเอกของโลก และอนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่มหากวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือพระสุนทรโวหาร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ค่ะผู้คนของจังหวัดระยองนะคะ ลิศชอบมากๆค่ะ เพราะทุกคนมีความน่ารักและมีความ nice ในตัวเองมากๆ ยิ่งตอนที่ลิศไปเดินที่ตลาดร้อยปีบ้านไผ่ล้อมนะคะ ทุกคนยิ้มให้ลิศหมดเลย แล้วก็ทักทายเป็นกันเองหมดเลยค่ะ ลิศอยากจะบอกว่าระยองคือเมืองแห่งรอยยิ้มเลยค่ะและสถานที่เที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เด่นๆของระยอง เราก็คงจะไม่นึกถึงไม่ได้ นั่นก็คือทะเลหรือเกาะเสม็ดหรือหาดแม่พิมพ์ ทุกครั้งที่ลิศไปทะเลที่ระยองนะคะ จะทำให้ลิศนึกถึงการไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ ครั้งแรกค่ะ ที่เป็นเด็ก จังหวัดระยองจะเป็นจังหวัดที่ทำให้ลิศอบอุ่นใจเสมอ เลยทำให้ลิศรักในจังหวัดระยอง และลิศก็เชื่อว่าทุกๆคน ถ้าใครได้มาเที่ยวจังหวัดระยอง คุณจะรักในจังหวัดระยองเหมือนกับที่ลิศรักเหมือนกันค่ะ ลิศมีความประทับใจในจังหวัดระยองมากๆค่ะ โดยเฉพาะผู้คนในจังหวัดระยองนะคะ มีรอยยิ้มให้กับลิศเสมอทุกครั้งที่ลิศไป และยิ่งทำให้ลิศรักในจังหวัดระยอง แล้วหลายๆคนนะคะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับลิศในหลายๆอย่างมาก ทั้งบางทีเครื่องเพชรพลอยของจังหวัดระยองนะคะ ลิศก็ได้มาในแบบที่เขาเต็มใจให้เลย ลิศก็อยากจะบอกว่าจังหวัดระยองมีผู้คนที่น่ารักมากๆ รวมถึงสถานที่เที่ยวที่มากมายหลายอย่าง หากคุณได้มาคุณจะหลงรัก และอาจจะติดใจเป็นคนระยองเหมือนลิศอีกคนก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ